ค่ะ นี่เราก็มาดำนาด้วยกันนะคะพี่น้อง แดดค่ะแดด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 ดูแดดท้องฟ้าก็สวย
มันจะยกดูมันสิเป็นตาเหลียวบ่
แล้วไม่ก็บ่แล้วอยากแล้วก็ดำหาง <laughs> พักยกแล้วก็ลงดำ ท้องฟ้าสวยนะคะพี่น้องวันนี้ท้องฟ้าสวยมาก แต่แดดเปรี้ยงเลยพี่น้องนกบินนกบินโน่นนกบินเล่นลมอยู่โน่น นกปากห่าง บินเล่นลมอยู่ด้านโน้น แดดค่ะพี่น้องสู้แดดสู้แดดดำนาสู้แดด
แดดตอนบ่ายนี่จีเริ่มแข็งแล้วเด้ เช้านี่แดดอ่อนๆเด้
ดำนาค่ะ สู้แดดสู้แดด ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ โอ้ยแดดพี่น้อง